สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมวยก็พามาชมโครงการใหม่กริบๆเลยนะคะทาวน์โฮมติวานนท์ค่ะ เป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นนะคะ โอ้โห สาม ชั้นนะคะ หน้ากว้างเลยทีเดียว เป็นทาวน์โฮมที่แบบ กลิ่นอายแบบโมเดิร์น หรูหรามินิมอล มีห้องน้ำทุกห้องนะคะ เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น แบบ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็สามารถจอดรถได้ หมวยว่าเราสามารถจอดรถได้ สอง คันเนาะ หรือ หนึ่ง คัน แต่ก็คือกว้าง สอง คัน สอง คัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะเข้ามาก็จะเป็น ประตูสไลด์ก่อนเนาะ เป็น ยู พี วี ซี สไตล์โมเดิร์น เข้ามาก็จะเป็นโถงส่วนกลางของบ้าน ใช้กระเบื้องแกรนิโตอย่างดีนะคะ แผ่นใหญ่ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีมุมที่แบบเราสามารถเนาะเขาเดินท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้แล้ว เราอาจจะแบบยกเป็นแบบ ครัว built-in ครัว built-in มาใส่เลย คือแบบเก๋ๆ เก๋ๆ คือแบบอยู่สบาย และที่สำคัญทุกคนดูถึงความใส่ใจซะก่อน คืออยากให้เห็นว่า น้อยนักนะที่โครงการจะปูกระเบื้องหลังบ้านให้ โครงการนี้จัดให้ก็คือเห็นถึงความใส่ใจของเจ้าของเนาะ เจ้าของโครงการที่แบบทำให้ แล้วก็แถมที่ปั๊มน้ำ ที่ปั๊มน้ำแทงน้ำขนาดใหญ่ ใหญ่จุกๆเลย คืออยู่แล้วแบบน้ำชั้นสามชั้นสองไหลแบบซูซ่าซูซ่า อยู่แบบอยู่สบายอะ และทุกคนดูก่อน อันนี้ก็คือจุดเล็กๆ คือหลังเนี้ยคือแถมไฟโซลาร์เซลล์สามร้อย สาม สามกิโลวัตต์ ก็คือ สาม กิโลวัตต์เนี่ยก็เพียงพอสำหรับแอร์ถึงสอง สองถึงสามเครื่องเนาะ แถมเหมือนเราแบบได้ประหยัดไฟอะทุกคน ประหยัดไฟ หลังนี้ก็คือแถม แถมแบบโซลาร์เซลล์ เป็นอะไรที่แบบ อือหือ โมเดิร์น ทันสมัยไปอีก และห้องน้ำทุกคน เป็นกระเบื้องขนาดใหญ่นะ ไซส์แบบ หกสิบคูณหกสิบ เลยนะ ใครจะเอากระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ มาทำกำแพง คือต้องใส่ใจอะปกติถ้าแบบไซส์นี้จะอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว หรือแบบ โครงการระดับ สิบ ล้าน แต่นี่คือแบบ อื้อหือทาวน์โฮมราคาย่อมเยา คือใช้ของแบบคุณภาพนะ ชักโครกก็เป็น American Standard เนาะ สุขภัณฑ์คือแบบใช้แบบ American Standard หัวนู่นนี่นั่น คือคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยสุดๆ บอกเลยว่านี่แค่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ เราจับบันไดนะ เป็นเหล็กหนา บึกบึนอวบๆ คือใช้ไปเลยแบบลูกโตอ่ะ บันไดนะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องลายไม้ คือบอกว่าบึกบึน บึกบึนอยู่สบาย อยู่แบบ อยู่ทนเลย เดี๋ยวเรามาดูชั้นสองด้วยกันนะคะ ชั้นสองเนี่ยก็จะมีสองห้องซ้ายขวาเลย และนี่เลยค่ะ เรามาดูห้อง master ดีกว่า เป็นห้องด้านหน้าเนาะ ซึ่งเป็นขนาดที่แบบกว้าง กว้างยาวเลย แล้วก็มีระเบียงด้วยทุกคน ระเบียงแบบยาวยาวกว้างอยู่นะ คือเปิดก็แบบมีลมเบาๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อึดอัด และที่สำคัญ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะทุกคน ในห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง และคงคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้คือเป็นลายหินอ่อนสีขาว สวยแบบสะอาดสะอาดดูสิคะ มีทำเป็นแบบ ช่อง เอาไว้วางแบบ ครีมสุขภัณฑ์แบบว่าอาบน้ำเนาะสบงสบู่ คือคิดไง คิดถึงประโยชน์ไซส์สอยเนาะ คือการที่จะทำอย่างนี้ออกมาคือเขาต้องแบบใส่ใจอะ สุขภัณฑ์เอยอะไรเอยคืออย่างดีนะ แล้วตรงพื้นก็มีการแบบลดระดับเนาะสำหรับทำเป็นกั้นโซนเปียกโซนแห้ง ก็คือจะลดไปประมาณ ลดไปประมาณหนึ่ง หนึ่งเซน หนึ่งสองเซน คือกำลังดีเลย ทำให้แบบไล่ระดับน้ำนะ สไตล์การตกแต่งการออกแบบจะบอก <laughs> การตกแต่งการออกแบบเหมือนมองว่าแบบดีมาก ดีมากเลย อยู่อยู่แบบอยู่สบาย แล้วก็มีแบบใส่หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบานยาวสูงให้ความรู้สึกแบบปลอดโปร่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหลังด้วยกันนะคะ จะเรียกว่าห้องนอนเล็กก็ไม่ได้ เพราะว่าน้องคือน้องแบบน้องไม่เล็กอะน้องแบบไซส์กำลังดีเลย เรียกได้ว่าใส่เตียงหกฟุตหรือเตียงห้าฟุตก็ยังแบบมีแบบพื้นที่ แล้วก็มีหน้าต่างให้ถึงสองบานเนาะ ก็คือแบบไม่อึดอัด คือเปิดหน้าต่างแล้วอะก็ยังแบบให้ความรู้สึกแบบสบายเลยร่มรื่น ด้านหลังก็คือก็ค่อนข้างโปร่ง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นบ้านชาวบ้านเนาะ คือแบบไม่อึดอัดเหมือนแบบทาวน์โฮมทั่วไปที่เปิดไปแล้วเป็นตึกชนตึก อันนี้ก็คือจะมีช่องลมให้ลมเข้ามา ส่วนห้องน้ำ เรามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะบอกว่าทำดีมาก ดีมากๆ เหมือนแบบ โรงแรมหกดาวอ่ะทุกคนดูสิ คือแบบ ห้องนอนเล็กแต่ห้องน้ำไม่เล็กนะ คือให้แบบจัดเต็มสุขภัณฑ์เอ่ยอะไรเอ่ยใดๆและกระเบื้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามด้วยกันนะคะ คือจะบอกว่าข้อดีของที่นี่เนาะ มีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้อง มีห้องน้ำในห้องทุกห้อง ทำให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้ถูกออกแบบแบบจัดสรรปันส่วนได้อย่างลงตัวเลย คือทุกคนอ่ะมีมีห้องน้ำเป็นของของตนเนาะ และห้องนอน master ที่ชั้นสามนะคะ ห้องนี้ก็คือ sizing เนี่ยเท่าๆกันกับห้องข้างล่างแหละ ต่างกันแค่ตรงระเบียงที่ว่าย้ายจากฝั่งเราเข้าห้องมาเมื่อกี้อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอยู่ฝั่งซ้าย แต่จะบอกว่า อ้อไม่อึดอัดนะ มองไปก็คือแบบยังโล่งๆ เรียกว่าเราอยู่ในเมือง แต่ให้ความให้แบบบรรยากาศเหมือนแบบ อยู่สบายอะทุกคน เออเหมือนอยู่บ้านสวน แต่จริงๆเรานี่แบบเป็นชาวแบบอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ทำเลติวานนท์อย่างเงี้ย คือแบบใกล้แบบตรงศูนย์ราชการ ใกล้งามวงวาน ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ทำเลคือแบบดีมาก แล้วแบบบรรยากาศคือได้ <laughs> ซีดเลย คือแบบโอ้โห ต้อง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 จัดนะ และคงคอนเซปต์คือหลังเนี้ยชอบมากคือห้องน้ำนะ คือเขาใส่ใจมากๆ ห้องน้ำเรียกได้ว่าทุกห้องคือใช้เป็นกระเบื้องหินอ่อนอย่างดี หกสิบคูณหกสิบ แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่นะจ๊ะ เอากระเบื้องแผ่นใหญ่มาทำเป็นกำแพง ดูแบบ ประโยชน์ใช้สอยแบบครบครัน น่ามาก เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหลังของชั้นสามนะคะ นี่เลย ส่วนห้องนี้นะคะ sizing ก็จะเหมือนชั้นสอง คือไซส์เท่ากันทุกอย่างเท่ากัน บรรยากาศด้านหลังก็ร่มเย็น เพราะมันก็ไม่ได้ติดกับใครเนาะ เป็นบ้านชาวบ้าน คือได้ feel แบบดีมาก ปลอดโปร่ง โล่งสบาย และที่สำคัญ ราคาดีมากๆ จัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคา สี่ล้านสองแสนบาท ปัจจุบันนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อหมวยได้เลย ราคาเหลือเพียง สามล้านแปดแสนบาทเท่านั้นทุกคน สามล้านแปดแสนบาท แถมแอร์ใหม่ๆกริบๆสองเครื่อง แอร์สองเครื่อง น้อยไปไหม น้อยไป แถมแท้งน้ำ และแถมเครื่องปั๊มน้ำ แถมโซลาร์เซลล์ โอ้โห มีโครงการไหนแถมโซลาร์เซลล์บ้าง โครงการนี้เลยค่ะ แถมโซลาร์เซลล์ให้ทุกหลังนะ โซลาร์เซลล์ แถมโซลาร์เซลล์ประหยัดค่าไฟไปอีก คือซื้อบ้านในราคาที่ลดไปแล้ว สี่แสน ราคาถูกสุดๆ และแถมโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะประหยัดไฟระยะยาว โอ้โห มันปัง ปัง ปังมาก ถ้าสนใจหลังนี้นะคะ ก็ติดต่อ ติดต่อหมวยได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ราคาเด็ดๆแบบนี้นะคะ ลดไปเลยค่ะ หลังละ สี่แสน เหลือ สี่ หลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ จาก สี่ล้านสองแสนบาท เหลือ สามล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะคะ ลดไปเลยค่ะ จุกๆนะคะ หลังละ สี่แสน มีเพียง สี่ หลังสุดท้ายเท่านั้น ช้าหมดอดนะเออ คือช้าไม่ได้เลยต้องรีบติดต่อหมวยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ